สวัสดีค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนทำโรตีกันอีกแล้วค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่ต้องชั่งแป้งนะคะ ทำแบบง่ายๆ ค่อยๆผสมไปค่ะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีกิโลนะคะ ไม่มีเครื่องชั่งตวงนะคะ ก็ทำแบบง่ายๆค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาผสมแป้งกันค่ะ มาม่าจะใช้เป็นไข่ไก่1ฟองนะคะ ใส่ลงไปในภาชนะแล้วก็ตีผสมให้แตกก่อนค่ะ จากนั้นมาม่าก็จะใส่เกลือป่นตามลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ สักประมาณ1ช้อนนะคะ เกลือป่นก็ประมาณปลายช้อนค่ะ จากนั้นก็ให้ตีผสมไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็นำเนยจืดละลายใส่ลงไปค่ะ กะสักประมาณ1ช้อนนะคะ เพื่อเพิ่มความนุ่มแล้วก็ความหอมค่ะ จากนั้นเราจะใส่น้ำผสมลงไปเลยนะคะ มาม่าจะใช้เป็นน้ำอุ่นค่ะ เอานิ้วจุ่มลงไปนะคะ ยังอยู่ได้แบบนี้นะคะ ไม่ถึงกับร้อนจัดค่ะ เราจะใส่น้ำผสมกับไข่แล้วก็ส่วนผสมทุกอย่างไปก่อนเลยนะคะ กะปริมาณเอาค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องแล้วแต่จำนวนแป้งด้วยนะคะ ว่าเพื่อนๆอยากได้จำนวนโรตีเนี่ยกี่ชิ้นนะคะ มาม่าก็จะใส่ไปสักประมาณ10ช้อนค่ะ คนผสมส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งสาลีอเนกประสงค์ใส่ลงไปค่ะ มาม่าก็ค่อยๆใส่ลงไปทีละช้อนแบบนี้นะคะ แล้วก็คนๆผสมค่ะ ให้เพื่อนๆใส่ลงไปแล้วก็ให้ใช้พายนะคะ คนไปแบบนี้ค่ะ เราต้องการให้แป้งเนี่ยมีความนุ่มนะคะ ถ้าคนผสมแล้วยังรู้สึกว่าแป้งแฉะเกินไปนะคะ ก็ค่อยๆทยอยใส่แป้งตามลงไปค่ะ มาม่าจะค่อยๆทยอยเติมลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็คนผสมไปเรื่อยๆค่ะ พอแป้งเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำมือนะคะ ลงไปนวดผสมต่อค่ะ เราจะได้กะส่วนผสมถูกนะคะ สังเกตดูว่าแป้งเนี่ยยังมีความแฉะอยู่เลยนะคะ ติดมือมากๆเลยค่ะ เราก็ค่อยๆผสมแป้งลงไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ แป้งสูตรนี้นะคะ จะเป็นแป้งโรตีที่ทำออกมาแล้วนุ่มมากๆค่ะ สังเกตดูนะคะ พอเราผสมมาได้ความแฉะนะคะ ยังติดมือมากประมาณนี้เลยค่ะ เราก็ค่อยๆเติมลงไปนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำมานวดต่ออีก 5 นาทีด้านนอกค่ะ นวดผสมในภาชนะเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะได้แป้งประมาณนี้ค่ะ เริ่มมีจับตัวกันเป็นก้อนแต่ว่ายังติดมือมากอยู่นะคะ จากนั้นเราก็จะนำมานวดบนพื้นแบบนี้ค่ะ โรยแป้งนวลลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นวดยืดๆไปเรื่อยๆค่ะ ใช้เวลาสักประมาณ 5 นาทีนะคะ กะว่าให้แป้งเนี่ยติดมือเราได้น้อยลงค่ะ มาม่านวดผ่านไปสักประมาณ 5 นาทีแล้วนะคะ สังเกตดูนะคะ แป้งเนี่ยเริ่มนุ่มแล้วก็ยืดได้ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่ายังติดมือเล็กน้อยแบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องถึงกับเนียนมากนะคะ จากนั้นนำภาชนะใบเดิมเลยค่ะ ใส่เนยละลายหรือว่าน้ำมันพืชก็ได้นะคะ ลงไปแบบนี้ค่ะ มาม่าจะใช้เป็นเนยเค็มละลายนะคะ ทาลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำแป้งของเรา ปั้นให้เป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็วางลงไปค่ะ จากนั้นให้หาผ้าหรือพลาสติกแรปก็ได้นะคะ มาคลุมเอาไว้ค่ะ เราจะพักแป้งไว้ทั้งหมด 1 ชั่วโมงค่ะ หลังจากครบ 1 ชั่วโมงสังเกตดูนะคะ แป้งของเราเนี่ยจะเริ่มบานออก แต่ว่ายังมีความนุ่มแบบนี้เลยนะคะ นุ่มมากๆเลยค่ะ confirm สูตรนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งเนี่ยมาแบ่งออกนะคะ จะตัดหรือว่าจะบีบออกก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ให้ปั้นเป็นลูกกลมๆ เอากะขนาดเอานะคะ เอาพอประมาณค่ะ จากนั้นให้เตรียมเนยที่นุ่มแล้วนะคะ มาทาลงไปนะคะ ให้ทั่วๆก้อนแป้งที่เราแบ่งเอาไว้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ภาชนะไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็แบ่งแป้งต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะหมดเลยนะคะ อย่าลืมทาเนยให้ทั่วๆด้วยนะคะ มาม่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะออกมาได้ประมาณนี้นะคะ แป้งที่มาม่าใช้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณนะคะ โดยประมาณค่ะ ประมาณ 200 กรัมถึง 250 กรัมนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะพักแป้งเอาไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมง ในระหว่างนี้เราก็จะมาทำไส้เตรียมไว้ก่อน มาม่าจะใช้เป็นไข่นะคะ แล้วก็กล้วยหอมค่ะตีไข่ผสมเอาไว้นะคะ เราก็ใส่กล้วยหอมลงไปผสมเก็บเอาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ตอนทอดจะได้ไม่วุ่นวายนะคะ หลังจากพักแป้งมา 30 นาทีนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ แป้งของเราเนี่ยมีความนุ่มมากๆเลยนะคะ ลองใช้นิ้วกดลงไปค่ะ แป้งนุ่มดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ติดกันค่ะ นำใส่ถาดก็ได้หรือว่าแผ่นรองนวดแบบนี้ก็ได้นะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปบนพื้นแบบนี้นะคะ เพื่อให้เกลี่ยกระจายได้ง่ายค่ะ จากนั้นก็ยืดแป้งออกนะคะ ให้เป็นแผ่นบางๆแบบนี้ค่ะ จะใช้เป็นวิธีการตบการยืดการนวดแบบไหนก็ได้นะคะ แป้งของเราก็จะมีความนุ่มแล้วก็เป็นฟิล์มบางๆแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปทอดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชพอประมาณนะคะ ให้ตั้งไฟเป็นไฟอ่อนนะคะ จากนั้นก็นำแป้งของเราเนี่ยวางลงไปค่ะ วันนี้มาม่าจะทำไส้ทั้งหมด2แบบนะคะ ก็จะมีไส้ไข่กล้วยหอมชีสค่ะ ใส่ไข่กับกล้วยที่ผสมเอาไว้ลงไปแล้ว มาม่าก็จะนำมอสซาเรลล่าชีสใส่ลงไปตรงกลางค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมมันนะคะ หลังจากใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็พับแผ่นโรตีของเราให้เป็นสี่เหลี่ยมประมาณนี้นะคะ มาม่าไม่ใช่มืออาชีพนะคะ ก็จะร้อนๆหน่อยค่ะ ค่อยๆพับไปนะคะ จากนั้นเราก็จะทอดต่อไปจนกว่าจะเหลืองสุกแล้วก็กรอบดีเลยนะคะ หรือว่าถ้าชอบแบบนุ่มๆนะคะ ก็ไม่ต้องนานค่ะ เอาแค่พอเหลืองก็ได้นะคะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วไส้ไข่ใส่กล้วยแบบนี้นะคะ เขาจะมีความนุ่มอยู่แล้วค่ะ จะได้ความกรอบนอกนุ่มในนะคะ มาม่าก็จะทอดให้เหลืองไปแบบนี้เลยค่ะ น่ากินมากๆ จากนั้นมาม่าก็จะทอดแผ่นต่อไปเลยค่ะ ไส้แผ่นนี้นะคะ มาม่าจะใช้เป็นไส้ข้าวโพดชีสค่ะ ใส่ข้าวโพดต้มสุกลงไปตรงกลางนะคะ จากนั้นมาม่าจะใส่เนยลงไปตรงกลางด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมมันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่มอสซาเรลล่าชีสลงไปด้วยค่ะ ไส้นี้เนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะ มาม่าทานแล้วค่ะ confirm เลยนะคะว่าความหอมแล้วก็ได้ความกรึบๆจากตัวข้าวโพดที่เราใส่ลงไปด้วยนะคะ จากนั้นก็พับค่ะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะคะ จากนั้นก็ทอดจนกว่าจะสุกจนเหลืองกรอบได้ที่ค่ะ หลังจากทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาโรยน้ำตาลค่ะ หรือว่าจะถ้าไม่ชอบน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่นะคะ จากนั้นเราก็จะโรยนมข้นหวานตามลงไปค่ะ แล้วก็อย่าลืมตัดเป็นชิ้นๆก่อนนะคะ เสร็จแล้วมาม่าก็จะโรยด้วยนมข้นหวานค่ะ หรือว่าถ้าหากชอบช็อกโกแลตนะคะ ก็ราดลงไปได้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ มาม่าใช้เป็นแบบง่ายๆ ใช้เป็นเฮอร์ชี่ไซรัปนะคะ จากนั้นนะคะมาดูกันค่ะ ตัวไส้ข้าวโพดเนี่ยถูกใจมากๆเลยนะคะ ไส้ล้นๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็หอมมันมากๆ เป็นอีกสูตรโรตีสูตรหนึ่งนะคะ ที่ทำง่ายไม่ต้องชั่งแป้งให้วุ่นวายค่ะ แค่คลุกๆผสมผสมนะคะ แล้วก็พักแป้งให้ได้ตามจำนวนเวลาตามนี้นะคะ รับรองความนุ่มอร่อยเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ